สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้งานกล้อง canon 600D นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกคือ วิธีการคือเราต้องพับจอออกมาก่อนนะครับ นี่ครับปึ๊บ นี่ครับตอนพับก็ระวังด้วยนะครับ ต่อไปก็เปิดกล้องครับ เปิดตัวนี้ครับ ปึ๊บ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเบื้องต้นกันครับ โหมดที่ใช้ก็เป็นโหมด M นะครับ วิธีการกดถ่ายนะครับ คือกดตัวนี้นะครับ ลงครึ่งหนึ่ง ให้โฟกัส พอได้ยินเสียงโฟกัสแล้วก็ค่อยกดสุดนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็จะได้ภาพออกมา เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ ผมจะถ่ายตรงนี้ครับ โอเคครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ไม่อยากส่องตรงนี้นะครับ เราก็กดตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะได้ภาพออกมาแบบนี้ อย่างนี้เลยครับ ให้มันขึ้นสีเขียวนะครับ แล้วค่อยกด อย่างนี้ครับ นี่ก็เป็น เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากถ่ายแบบว่า อย่างนี้ก็ได้ครับ ปุ๊บ นี่ครับ แล้วกดถ่ายครับ นี่เป็นโหมด M นะครับ ซึ่งโหมด M นี่ เราดูที่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดมันมืดไปใช่ไหมครับ แล้วก็ หมุนตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เลื่อนไป ให้เป็น ให้ต่ำๆนะครับ แต่ว่าข้อควรระวังคือไม่ให้ต่ำกว่า 50 นะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่า 50 แล้วมันยังมืดอยู่ ให้เราไปปรับตัวนี้ครับ คำว่า ISO ตรงนี้ กดปุ๊บ แล้วก็เร่งกันเนี่ย อันนี้ก็ไม่ควรเกิน 6,000 ไม่เกิน 1,600 นะครับ เพราะมันจะทำให้นอยในภาพเกิดขึ้นนะครับ เราก็กดถ่ายเลยครับ โอเคครับ นี่จะเป็นภาพที่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดอยาก เราแบบว่า ดูแบบว่าเอียงๆดู เราก็ดูได้ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ครับ อย่างนี้ครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ยังใช้เป็น f 3.5 อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิด อันนี้ผมใส่เป็นแบตเตอรี่กิฟอยู่นะครับ มันก็จะมีข้อดีคือมันจะได้แบตที่อึดขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายแบบแนวตั้งตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้แล้ว สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องโหมดต่างๆใน กล้องตัวนี้กันนะครับ